สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Artz Hobby and Toys นะครับEP นี้เป็น โม้หลังเสร็จนะครับ ประกอบไปแล้ว ก็เลยช่วงนี้จะไม่มีคลิปแกะกล่องดูแผงเนาะ เพราะว่าเราประกอบกันไปแล้วตั้งแต่ช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยว box art นะครับเป็นแบบนี้ เนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวก๊อปนะครับก๊อป Bandai นะครับก๊อป Eclipse มาแล้วก็มี Manuever Pack มาให้ด้วยในกล่อง ราคาตอน pre ประมาณ 1,100 1,200ไม่น่าถึงประมาณนี้หรอก ไม่น่าเกินนี้ ก็ตอนนี้น่าจะยังมีขายอยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าประกอบแล้วเป็นไงบ้าง เดี๋ยวดูแผงเหลือก่อนนะครับ อันนี้มันจะไม่ได้เหลือนะ แต่มันยังไม่ได้ใช้แผง G นะ เป็น part effect part ใส่สีเขียวนะครับ part ใส่สี แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือส่วนของอันนี้เหลือ ประมาณนี้ มือเนี่ย เหมือนกับว่ามันให้เรา ไม่เหมือนหรอก มันให้เราใช้หลังมือ กับหลังมือเนี่ยคู่เดียวนะ กับฝ่ามือประมาณ3คู่4คู่ ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ แล้วก็มาดูคู่มือกัน คู่มือ ตอนที่ประกอบเนี่ยยังจำได้ว่ามันประกอบไม่ยาก อาจจะมีบางจุดที่ อาจจะซับซ้อนหน่อยเพราะมันเป็นหุ่นที่แปลงร่างได้นะครับ อาจจะต้องทำความเข้าใจมันหน่อย ไปแป๊บหนึ่ง แมนนวล อ่านง่ายนะ อ่านง่าย แต่หุ่นที่แปลงร่างได้เนี่ยมันจะมีปัญหาจุกจิกช่วงอกช่วงขาช่วงข้อต่อนะ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับมันตอนที่เราจะซื้อมันมาไว้ในครอบครอง นะครับ มานี้ แล้วก็วิธีประกอบ Manuever นะครับ Manuever Pack ผมอาจจะไม่ได้แปลงร่างให้ได้ดูกันนะ เพราะว่า เราพูดคุยกันหลังประกอบเฉยๆไม่ได้รีวิวอะไรมาก มีไกด์ decal มาให้นะครับไกด์สติ๊กเกอร์ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ สติ๊กเกอร์ที่ได้มา เป็นแบบ ลอกแปะเลย ผมว่ามันก็ดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการยุ่งยากอะไรมากนัก ใช้งานง่ายครับตัวนี้ ตอนที่ประกอบตอนที่ติดเนี่ยรู้สึกว่าแกะง่ายนะสบายๆนะครับ แกะแบบนี้โอเคเลยใช้งานง่ายระดับหนึ่งแต่สำหรับคนที่อยากใช้ skill ใช้ฝีมือหรือว่า มีทุนทรัพย์ในการซื้อ decal เพิ่มก็จัดไปนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ของที่มีมากับกล่องเนาะเพื่อให้คนที่หาข้อมูล เพื่อจะไปซื้อเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคหรือไม่โอเคกับของที่ให้มา ขอขยับ ขากล้องนิดนึง box art ประมาณนี้ครับ มันมืดไปไหม ชุบ อันนี้นะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีอะไร เนื่องจากมันเป็นก๊อป6ก๊อป Eclipse ล็อตแรกนะตอนที่ pre ไป แต่ตอนประกอบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยว ผมจัดท่าขึ้น Action Base แล้ว เอาให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนสักครู่ครับ โอเคครับ ขึ้น Action Base เรียบร้อยนะกับEclipse นะครับ Manu ต้องเรียกไง Manuever นะครับ กล่องนี้มันเป็นDabanนะก๊อป Bandai มา <coughs> หลังจากการประกอบเนี่ย ฟันธงมาเลยว่างองแงงมากนะครับ จุดประกอบ ด้วยมันอาจจะเป็นเพราะเป็นหุ่นที่ แปลงร่างนะครับเป็นยานได้ จุดประกอบมันก็จะเลยไม่ค่อยแน่นหนานะครับเหมือนไม่เหมือนหุ่นที่มันเป็น fix ร่างกายมานะครับ เอฟเฟกต์ที่ให้มาเนี่ยจะมี สีดาบสีเขียวนี้นะ ผมไม่ได้ใส่กับด้ามนะ แล้วก็มีที่ติดอยู่กับที่แขนสองข้างนี้นะครับ part อาวุธเป็นปืนนะครับ อีกตัวแพ็คหลังเนี่ยเป็นยานได้นะครับตัวหุ่นเป็นยานได้ จุดขยับ ขอไม่ค่อยขยับ ขอไม่ขยับดีกว่าเพราะว่า ประมาณเนี้ย งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง กดแรงมากไม่ได้บางกลัวแตกนะครับ action base ที่ให้มาก็ งองแงง แต่กับราคามันก็อยู่ประมาณตอนนั้น pre ไปเท่าไหร่จำไม่ได้น่าจะประมาณ900กว่าบาทมั้งราคา pre ก็ถือว่าไม่แพง แต่ก็ไม่ดีนะครับ กับราคา ตีซะว่าเป็นของจีนเนี่ยนะณเวลาเนี้ยราคา 800-900 เนี่ยมันได้ของที่คุณภาพมากกว่านี้ หรืออาจจะ คิดซะว่าถือว่าได้ของ ได้แพ็คหลังไปดูอลังการก็แล้วแต่ใครจะคิด <coughs> สติกเกอร์ตามที่บอกไว้ตอนแรกคือเป็นสติกเกอร์ที่แกะและแปะเลย ซึ่งแบบนี้ผมชอบสะดวกนะครับ ไวนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตัดเส้นไม่ได้พ่นเคลียร์ก็ประมาณนี้ จะประมาณนี้นะครับหุ่น ถ้าถามว่ามองรวมๆ <coughs> มันก็ดีมันก็สวย แต่มันเหมาะกับ ประกอบเสร็จใส่ตู้นะครับ โพสท่าไปเลย ถ้าตู้แคบอย่างที่ผมใช้อยู่ข้างหลังเนี่ย ถ้าทำแบบนี้นะ ตู้นึงใส่ได้ตัวเดียว แต่ก็แก้ไขด้วยวิธีการเอาแพ็ค หันมาข้างหน้าแทน ก็แล้วแต่ใครจะจัด ท่าโพสท่าอะไรแบบไหน นะครับ รวมๆหุ่น สำหรับตัวผมเอง ประมาณ900กว่าบาท รู้สึกตอนนั้นผมไปรับเองด้วยมั้ง สำหรับราคา900กว่าบาทเนี่ย ผมว่าไม่คุ้ม แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากได้ ก็ แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคน แต่ตอนที่ซื้อมาเนี่ย ตอนแรกชั่งใจนะว่าจะไม่เอาจะไม่ pre-order ไป แต่ก็เห็นว่ามันไม่แพง และก็คิดว่ามันไม่แย่ เพราะตอนนั้น ก่อนที่จะซื้อตัวเนี้ย ผม ไปซื้อเซต้า เกรเซต้าข้างหลัง ตัวสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองๆส้มๆน่ะมา เดี๋ยวมีเวลาจะทำคลิปตัวนู้นนะ ซึ่งก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะแปลงเอามาแปลงเป็นยานคู่กัน ตัวนู้นเหมือนกัน ด้วยความที่เป็นงานโมเก่า แปลงเป็นยานก็ยากอยู่แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ถนัดอ่ะ คือแนะนำว่าประกอบแล้วเป็นหุ่น ตั้ง กับใส่ตู้ ตั้งกับ Action Base แล้วจบ ประมาณนั้นแค่นั้นพอ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณเนี้ยครับ ตัวไหนดีเนี่ย อวยแล้วอวยอีกเลยนะผมมาอวยไส้แตกเลยนะ ตามที่เคยดูกันตัวไหนไม่ดีนี่ผมก็ติยับเหมือนกันนะ อย่างที่บอกซื้อเองเนาะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร ประมาณนี้แต่ตัวแพ็คหลังเนี่ยไม่แย่นะ ตัวแพ็คหลังนี้ไม่แย่ แต่ตัวหุ่นไม่ดี เอาไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะไปเสียเงินแล้วกัน ส่วนใคร จะคิดว่าเอ้ยประมาณไหนไม่เชื่อหรอกลองดูก็ลองดูได้ เราลองให้คุณแล้ว ส่วนที่เหลือว่าคุณจะอยากได้ไม่อยากได้ไงก็ แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจได้เลย รวมๆประมาณนี้นะครับ10คะแนน ให้สัก6ไป ถือว่าได้ความอลังการ ส่วนเรื่องดีไซน์หุ่น เท้าก็ตามที่ท่านรู้ เล็กเหมือนขาไก่น้อยๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็จบการพูดคุยแค่นี้นะ แล้วก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมช่องผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วก็ช่องผมอย่าไปคิดอะไรมากว่ามันจะต้องเป็นการรีวิวการตัดสินเท่านั้นเท่านี้ 100% คิดซะว่าเรามาพูดคุยมาโม้กันนะครับเพราะว่า ชุดพวกนี้ยังอยู่ในชุดของโมหลังเสร็จอยู่เนาะ ยังไม่ได้กลับมา ทำประกอบหุ่น ของที่พีไปนะปัจจุบันที่เริ่มส่งมานะ ก็ประมาณนี้ส่วนหุ่นตัวใหม่ก็จะทยอยประกอบไปเรื่อยแล้วก็จะมีโมหลังเสร็จเนี่ย ซีรีส์โมดองของผมเนี่ย เข้ามาแซม เอาอีกนี้แป๊บนึง <coughs> ก่อนจะไป สังเกตไหมว่า ผมไม่ได้ยึดตรงไหนเลย อันนี้ถ้าค้ำตรงเป้าก็แอน ถ้าคนที่จะโพสท่าประมาณนี้ให้ใช้ Action Base เนี่ย ค้ำไว้ตรงประมาณลูกบอลตรงนี้นะ ที่จุดที่มันยึดกับแพ็คหลังนะ แล้วก็ลองหา balance เอาว่าอยากได้แบบไหน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ จบการพูดคุยไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ